อันนี้นะคะเราจะมากิน
ขาหมู
ขาหมูเยอรมัน
ซื้อมาจากไหนนี่
อ้าวขาหมูเยอรมันก็ต้องซื้อมาจากเยอรมันสิ เนี่ยนะคะ ขาหมู ขอบอกว่านี่คือกระดูกเห็นไหมคะ
เสียดาย
ใหญ่มาก
เสียดายไม่ได้
คุณพี่
ว่า
กระดูกหมูภาษาเขมรพูดว่าอะไร
จะอังจรูก
เอาใหม่
จะอังจรูก
จะอังจรูด
เออจะอังจรูก
เอ้ย
จรูก
อันนี้คือภาษาสะได้นี่
อืม
ภาษาเขมรบ่
ภาษาเขมร
อ้าเป็นคนจังหวัดอะไรนี่
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนอะบุรีรัมย์เดเมียนอ่ะภูเขาอ่ะพนมรุ้งอ่ะเคยไปไหม
โอ้ไอ้คือตัวเด้งเรื่องโอ้ยเนาะอันมันบานอันมันบานโนบุรีรัมย์อยู่เฮ้ย
บุรีรัมย์เมียนอ่ะพนมรุ้งเออสกัลรอย จังไงเนี่ย จังไงเนี่ย
วันนี้พี่สาวใจดี
จึงจรูก
มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออบอกประเทศยางสระแองสิเออ
กิน
เออจังไงเนี่ย
เออจังงั้นจังงั้น
ประโอนประโอนกระมุมสะอาด น้องสาวน่ารัก
ซีเคอร์
น้องสาวน่ารัก
ใจดีด้วยค่ะ ใจดีที่หนึ่งเลย
จังไงเนี่ย อร่อยไหมจ๊ะ
พอกินได้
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 ดีมาก กินเยอะๆจะได้แข็งแรง
ดูพริกสิคะ
ไม่ได้ปะ
คือพริกดิฉันน่ะหมดตู้เย็นนะคะคุณพี่
ไม่หรอกขาหมูเยอรมัน มันต้องกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ด มันถึงจะจะงันเข้าใจไหมจะงันเนี่ย จะอังจะอังจรูก
แทะกระดูกให้ดูหน่อย
จะอังจึงจรูกวิเธออย่างจิ
แทะกระดูกให้ดูหน่อย
วิเธออย่างกันยมก็จะแก้จะเองอ๋อจะแก้
อุ้ยอะไรหล่นเมื่อกี้นี่
เออเห็นเธอสไลด์เหรียญ เออ
เก็บก่อนเดี๋ยว ดื่มค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ Prosecco
ดื่มกี่แก้วแล้วเนี่ย
ไม่กี่แก้วหรอกค่ะ แค่เกือบหมดขวด
ไม่กี่แก้วแค่หมดขวด
ค่ะ และนี่นะคะ คือพี่สาวสุดที่รักของดิฉันนะคะ ค่ะ นางเพิ่งมาอยู่ค่ะ
ค่ะอยู่ได้ไม่ถึงปีเลยเพิ่งจะเจ็ดเดือน
แต่นางพูดภาษาเยอรมันเก่งแล้วนะคะ
สิค่ะ
ค่ะ นางแบบว่า นางได้ครูสอนดีค่ะ
พอได้ ค่ะใครบ้างคะเป็นครู
โอ้ยมีหลายคนอยู่ค่ะ คนแรกเลยคือสามีนะคะ
แก
คนที่สอง พี่สะใภ้ คนที่สาม
วัสเนาะ
น้องสาวไม่สอนเลยค่ะ
เพื่อพูดเพื่อ
เพื่อเพื่อให้ขำๆอ่ะไหนคุณพี่มาเล่าเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิตที่สวิตให้หน่อยสิคะ